รอแป๊บหนึ่งนะคะ
ทั้งสวยทั้งฝีมือดีเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
อย่ายิ้มบ่อยสิครับ เดี๋ยวส้มตำจะหวานเกินไปนะ
วันนี้เอาเหมือนเดิมไหม
ไม่เอาเหมือนเดิม แต่อยากเพิ่มสถานะ
เราก็เป็นเพื่อนกันแล้วไง
ก็ไม่อยากเป็นแค่เพื่อนอ่ะ อยากเลื่อนไปเป็นแฟน
ไอ้กัน ไอ้ผัวตัวดี ไหนบอกว่าจะมาซื้อข้าวที่แท้ก็มายืนเฝ้าอีแม่ค้าส้มตำนี่เอง นี่หน้าตาก็ดีไม่มีปัญญาหาผัวเองหรือไง
เดี๋ยวนะคะ ฉันว่าคุณน่าจะเข้าใจอะไรผิด
แหมใส่อะไรลงไปในส้มตำล่ะถึงไม่ได้ผู้ชายมากินอ่ะ
ที่รัก เบาเสียงหน่อยสิ
ทำไมอายหรือไงที่ตัวเองทำเหมือนหน้าอายกูอีก
กลับไปคุยกันที่บ้านเถอะจ้ะ
ไม่ ฉันจะประจานอีแม่ค้าหน้าด้านนี่เอาให้ทัวร์มาลงร้านเลย
ไปเถอะ
ปล่อย
ไม่มีอะไรแล้วนะคะ ทานต่อได้เลยค่ะ
น้องพึ่งจ๊ะ พี่ขอเหมาหมดทางร้านจ้ะ ถ้าพี่เหมาเนี่ย น้องพึ่งก็จะได้มีเวลาไปทานข้าวกับพี่ไงจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เพิ่งอยากได้เงินมาจากน้ำพักน้ำแรงตัวเองมากกว่า
โหยแต่ถ้าน้องพึ่งไปกับพี่เนี่ย น้องพึ่งจะสบายไปทั้งชาติเลยนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรค่ะ พอดีว่าพึ่งเนี่ยชอบสบายตัวเองมากกว่า
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ อันนี้ค่าเสียเวลาจ้ะ
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีว่าวันนี้ร้านปิดแล้วค่ะ
ร้านปิดไม่เป็นไร ขอแค่แม่ค้าเปิดใจก็พอ คนอะไรขนาดเซ็งยังเซ็กซี่เลยอะ
ถ้าจะมากินส้มตำมาพรุ่งนี้นะคะ
แล้วถ้าผมไม่ได้อยากกินแค่ส้มตำล่ะ
งั้นกิน ไก่แทนไหมคะ เดี๋ยวแม่ค้าเนี่ยจะใส่ กินให้ไม่ยั้งเลย
ครับไปแล้วครับ
โดนลูกค้าจีบอีกแล้วล่ะสิ
ก็บอกให้หาแฟนได้แล้ว จะได้ไม่โดนผู้ชายพวกนั้นน่ะจีบอีก
แกก็ดูผู้ชายแต่ละคนที่มาจีบฉันสิ ไม่ผ่านเกณฑ์สักคนเลย
เออ ก็จริง
ก็แกมัวแต่ขายของไง ออกไปเปิดโลกบ้างเถอะ
งั้นวันนี้ถ้าแกปิดร้านเสร็จแล้วอะเราไปเที่ยวกัน
โอ๊ยไม่ไปอ่ะ พวกแกก็รู้นี่ว่าทุก5 โมงเย็นฉันมีนัด
โห นางชะนีติดเกม
แล้วชาตินี้จะหาแฟนได้ไหมเนี่ย
5 โมงแล้ว
มีอะไรจะอวด
เฮ้ยน่ารักอ่ะอยากได้บ้าง
เปิดกาชาเลย เดี๋ยวเรารอ
เฮ้ยอยากตีบอสแล้ว
ทำไมฉันไม่เจอคนแบบนี้ในชีวิตจริงบ้างนะ
แป้ง แกเห็นเด็กใหม่ฝ่ายขายหรือยัง
ฉันเห็นแล้วแหละ แต่น้องเขามีแฟนแล้วนะ
กับเรื่องงานนะไม่เห็นจะไวแบบนี้เลย
ก็หัวหน้ายังไม่มา ขยันไปก็ไม่มีใครเห็น
หัวหน้า สวัสดีค่ะ วันนี้แต่งตัวสวยอีกแล้วนะคะ
หัวหน้ากินกาแฟมาหรือยังคะพอดีข้างออฟฟิศเรามีคาเฟ่เปิดใหม่ ให้แป้งไปซื้อให้ไหมคะ
ขอบใจนะ เธอสองคนเนี่ยขยันจริงๆเลย
พวกเราก็แค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดอะค่ะ ไม่เหมือนเยฟ้า
ฟ้าทำไมหรอ
ก็ไม่ได้มีอะไรมากหรอกค่ะ แค่ช่วงนี้ฟ้าทำงานผิดพลาดบ่อย แล้วก็มาสายกลับก่อน ก็แค่นั้นเองค่ะ
นี่ไม่เรียกว่าแค่นะ เดี๋ยวประเมินปลายปีเนี้ย รู้กัน
อยากให้ถึง5 โมงเร็วๆจัง
ของตัวเองเอาเป็นปูปลาร้าใส่ถุงใช่ไหมจ๊ะรอแป๊บนึงนะ ปกติมาตอนเที่ยงทำไมวันนี้มาซะเย็นเลยล่ะ
พอดีตอนเที่ยงมีงานด่วนนะครับ
หิวแย่เลยสิ วันนี้ลูกค้าเยอะซะด้วยต้องรอก่อนนะ
ไม่เป็นไรครับผมรอได้
โอ้ยปวดแขน
ทำอะไรอยู่ครับ
นั่งพักอยู่ค่ะ วันนี้ลูกค้าเยอะมากเลยอะเหนื่อยสุด
ใกล้เลิกงานหรือยัง
ๆใกล้แล้วแหละ ถ้าลูกค้าคนสุดท้ายกินเสร็จก็เก็บร้านได้เลย
คิดเงินหน่อยครับ
ได้ค่ะ ทั้งหมด 90 บาทค่ะ
ครับ นี่ครับ ไม่ต้องทอนนะครับ เขาอยู่ใกล้ตัวเราขนาดนี้เลยเหรอวะ แต่ตัวจริงเขาสวยมากเลยนะ จะกล้าจีบเขาไหมเนี่ย
แค่คิดเกิน เดี๋ยวแล้ว
วันนี้ต้องรวบรวมความกล้าไปบอกความจริงให้ได้
สงสัยทำงานจนเป็นบ้าแล้วมั้ง
อืม เฮ้ยนี่ก็เที่ยงแล้วนะไปกินข้าวกัน
เพิ่ง แกรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงชอบมาร้านแก
เพราะส้มตำอร่อย
คือ นี่ไงผู้ชายเยอะดี
แม่ค้าคนสวยคิดเงินด้วยครับ
จ้า ของลูกค้า60ค่ะ
แถมไลน์แม่ค้าด้วยได้ไหมครับ
เอาลายเพื่อนแม่ค้าไปแทนได้ไหมจ้าสุดหล่อ
อันนี้ออกแนวยัดเยียดปะเนี่ย
ไม่ต้องทอนนะครับ
เขากลัวแกหรือเปล่า
ขอโทษนะคะร้านปิดแล้วค่ะ
ผมก็เลยมารอคุณไง
รอ
ก็ นี่มันจะ5 โมงแล้วนี่ครับ
ขอโทษนะคะฉันไม่เข้าใจอะค่ะ
ปกติคุณเล่น HonkaiStarRail อยู่แล้วนี่ใช่ไหมครับคุณฮอตส้มตำ
คุณ
ผม คือเลเซอร์บอยเองครับ
นี่คุณอยู่ใกล้ตัวฉันขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย
ตอนที่ผมรู้อะผมพูดประโยชน์เดียวกับคุณเป๊ะเลย ผมชื่ออาร์มนะครับผมทำงานที่บริษัทข้างๆเนี่ย
ส่วนฉันชื่อพึ่งนะคะ แล้วก็คงไม่ต้องบอกว่าทำอาชีพอะไรหรอกเนาะ
ชัดตั้งแต่ชื่อคุณแล้ว ผมอยากจะรู้จักคุณมากกว่านี้นะครับ
นี่อย่าบอกนะคะว่า
ผมชอบคุณครับ ต่อให้วันนี้เราจะไม่ได้เจอตัวจริงกัน ผมก็ยังชอบคุณฮอตส้มตำอยู่ดี
ถ้างั้นเรามาทำความรู้จักกันในฐานะพึ่งกับอาร์มดีไหมคะ โห อาร์มเขาเล่นไม่ผ่านอีกแล้วอ่ะ
อ๋อไหนเดี๋ยวเขาดูให้
โห มีแฟนเล่นเกมเดียวกันนี่มันดีอย่างนี้นี่เอง
น่ารักจัง
บ้า
อืม นี่ร้านส้มตำหรือว่าร้านน้ำตาลเนี่ย หวานเวอร์
ตั้งแต่มีแฟนเนี่ยไม่สนใจลูกค้าเลยนะ
กรุณาดูป้ายหน้าร้านด้วยนะคะ ร้านปิด5 โมงเนาะ
เอ้าทำไมยังปิดเวลานี้อยู่ล่ะ
ก็ฉันอยากใช้เวลากับแฟนอะ
แป้ง เอามือถือมาโหลดเกมนี้กัน
คิดยังไงถึงอยากเล่นเนี่ย
ก็เผื่อจะได้คนในจอมาเป็นคนในใจไงจ๊ะ
อุ้ยงั้นก็รอเลยสิ จะรออะไรล่ะ
อ่ะเริ่มสิ พี่ไปนั่ง สมัครก่อน
ดีเลย จะได้มีคนมาเล่นด้วยกัน
มา เดี๋ยวฉันสอนให้
ไม่ต้องจ้ะ เดี๋ยวฉันเข้าไลน์กลุ่มให้เขาสอนดีกว่า
ว้ายจะได้เพื่อนใหม่แล้ว บางนาซ่า <laughs> วิชื่อเท่มากเลยอะตัวจริงต้องหล่อแน่ๆเลยอะ Sorry sorry and gentleman.